สงครามแค่แหย่กันเล่น แต่มันไม่เล่นละ <laughs> คนที่จะเสียชีวิตเยอะมากๆ เป็นคนที่มีชื่อเสียง ผู้ใหญ่เสียชีวิต ไอ้ที่ B B A B 2อะไรเนี่ย มันยังไม่หยุดมันจะมีอีก อะไรที่ระวังก่อนเนาะค่ะสำหรับเรื่องของเดือนมีนาปีนี้จะเห็นเลยชัดเจนเลยว่าในเรื่องของ ห้องที่คนนั่งเยอะๆ ชุมคนนั่งเยอะๆ มีกดออดกดโหวตอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันดีเบตไปดีเบตมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของการที่โยกย้าย แต่ยังไม่ยุบยังไม่ปิด ยังไม่ปิดกิจการ รอไปอีกนิดนึงก่อน ประเทศรอบด้านของเราจะค่อนข้างอันตราย ค่อนข้างไกลแต่ถึงเวลาก็กระทบทั่วโลกอยู่ดี ยังไงไปยังบอกว่าให้เก็บทอง แล้วก็หยุดเล่นพวกสกุลเงินต่างๆ ที่เราจับต้องไม่ได้ ใช้ทองนะปลอดภัยที่สุด แล้วก็อะไรที่แบบเป็นประเทศที่เกี่ยวข้องกับประเทศมหาอำนาจ แลกเงินซะ ในช่วงเดือนมีนาให้ทำก่อนสิ้นเดือน
ผลกระทบจากสงครามยูเครนตอนนี้
ด้วยค่ะ แล้วมันจะลามไปมากกว่านี้ ใช่ เพราะว่าหนูเคยพูดแล้วว่าเตรียมตัวไว้ เพราะมันจะมีสงคราม แล้วก็มาแล้ว พอมาแล้วทีนี้เนี่ย เราคิดว่ามันจะจบแค่นั้น มันอาจจะเป็นสงครามแค่แหย่กันเล่น แต่มันไม่เล่นละ <laughs> มันลามจริง มันลามแบบค่อนข้างที่จะรุนแรง แล้วก็กระทบกับอะไรหลาย ๆ ส่วน แล้วก็แต่ละประเทศคงจะต้องเลือกฝักเลือกฝ่ายให้ดี สิ่งที่เห็นก็คือเรื่องของคนที่จะเสียชีวิต เยอะมาก ๆ ในช่วงเดือน ปลายมีนาเข้าเมษา เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนในวงการเหมือนเดิม อาจจะติดเพราะว่าโควิดด้วย แล้วก็ลองโควิดด้วยหรือเปล่า แล้วก็อายุเยอะ เห็นแน่นอนว่าคน ผู้ใหญ่เสียชีวิต สงครามแค่แหย่กันเล่น แต่มันไม่เล่นละ <laughs> คนที่จะเสียชีวิตเยอะมากๆ เป็นคนที่มีชื่อเสียง ผู้ใหญ่เสียชีวิต ไอ้ที่ B B A B 2อะไรเนี่ย มันยังไม่หยุดมันจะมีอีก อะไรที่ระวังก่อนเนาะค่ะสำหรับเรื่องของเดือนมีนาปีนี้จะเห็นเลยชัดเจนเลยว่าในเรื่องของ ห้องที่คนนั่งเยอะๆชุมคนนั่งเยอะๆมีกดออดกดโหวตอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันดีเบตไปดีเบตมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะมากแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของการที่ โยกย้ายแต่ยังไม่ยุบยังไม่ปิด กิจการ รอไปอีกนิดนึงก่อนประเทศรอบด้านของเราจะค่อนข้างอันตรายค่อนข้างไกลแต่ถึงเวลาก็กระทบทั่วโลกอยู่ดียังไงไปยังบอกว่าให้เก็บทองแล้วก็หยุดเล่นพวกสกุลเงินต่างๆที่เราจับต้องไม่ได้ใช้ทองนะปลอดภัยที่สุดแล้วก็อะไรที่แบบเป็นประเทศที่เกี่ยวข้องกับประเทศมหาอำนาจแลกเงินซะ ในช่วงเดือนมีนาให้ทำก่อนสิ้นเดือน
ผลกระทบจากสงครามยูเครนตอนนี้
ด้วยค่ะแล้วมันจะลามไปมากกว่านี้ ใช่เพราะว่าหนูเคยพูดแล้วว่าเตรียมตัวไว้เพราะมันจะมีสงคราม แล้วก็มาแล้วพอมาแล้วทีนี้เนี่ยเราคิดว่ามันจะจบแค่นั้นมันอาจจะเป็นสงครามแค่แหย่กันเล่น แต่มันไม่เล่นละ <laughs> มันลามจริงมันลามแบบค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็กระทบกับอะไรหลายๆส่วนแล้วก็แต่ละประเทศคงจะต้องเลือกฝักเลือกฝ่ายให้ดีสิ่งที่เห็นก็คือเรื่องของคนที่จะเสียชีวิต เยอะมากๆในช่วงเดือน ปลายมีนาเข้าเมษา เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนในวงการเหมือนเดิมอาจจะติดเพราะว่าโควิดด้วยแล้วก็ลองโควิดด้วยหรือเปล่าแล้วก็อายุเยอะเห็นแน่นอนว่าคน ผู้ใหญ่เสียชีวิต สงครามแค่แหย่กันเล่น แต่มันไม่เล่นละ <laughs> คนที่จะเสียชีวิตเยอะมากๆเป็นคนที่มีชื่อเสียง ผู้ใหญ่เสียชีวิต ไอ้ที่ B A B2 อะไรเนี่ยมันยังไม่หยุดมันจะมีอีก อะไรที่ระวังก่อนเนาะค่ะสำหรับเรื่องของเดือนมีนาปีนี้จะเห็นเลยชัดเจนเลยว่าในเรื่องของ ห้องที่คนนั่งเยอะๆชุมคนนั่งเยอะๆมีกดออดกดโหวตอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันดีเบตไปดีเบตมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะมากแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของการที่ โยกย้ายแต่ยังไม่ยุบยังไม่ปิด ยังไม่ปิดกิจการ รอไปอีกนิดนึงก่อนประเทศรอบด้านของเราจะค่อนข้างอันตรายค่อนข้างไกลแต่ถึงเวลาก็กระทบทั่วโลกอยู่ดียังไงไปยังบอกว่าให้เก็บทองแล้วก็หยุดเล่นพวกสกุลเงินต่างๆที่เราจับต้องไม่ได้ใช้ทองนะปลอดภัยที่สุดแล้วก็อะไรที่แบบเป็นประเทศที่เกี่ยวข้องกับประเทศมหาอำนาจแลกเงินซะ ในช่วงเดือนมีนาให้ทำก่อนสิ้นเดือน
ผลกระทบจากสงครามยูเครนตอนนี้
ด้วยค่ะแล้วมันจะลามไปมากกว่านี้ ใช่เพราะว่าหนูเคยพูดแล้วว่าเตรียมตัวไว้เพราะมันจะมีสงคราม แล้วก็มาแล้วพอมาแล้วทีนี้เนี่ยเราคิดว่ามันจะจบแค่นั้นมันอาจจะเป็นสงครามแค่แหย่กันเล่น แต่มันไม่เล่นละ <laughs> มันลามจริงมันลามแบบค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็กระทบกับอะไรหลายๆส่วนแล้วก็แต่ละประเทศคงจะต้องเลือกฝักเลือกฝ่ายให้ดีสิ่งที่เห็นก็คือเรื่องของคนที่จะเสียชีวิต เยอะมากๆในช่วงเดือน ปลายมีนาเข้าเมษา เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนในวงการเหมือนเดิมอาจจะติดเพราะว่าโควิดด้วยแล้วก็ลองโควิดด้วยหรือเปล่าแล้วก็อายุเยอะเห็นแน่นอนว่าคน ผู้ใหญ่เสียชีวิต สงครามแค่แหย่กันเล่น แต่มันไม่เล่นละ <laughs> คนที่จะเสียชีวิตเยอะมากๆเป็นคนที่มีชื่อเสียง ผู้ใหญ่เสียชีวิต ไอ้ที่ B A B2 อะไรเนี่ยมันยังไม่หยุดมันจะมีอีก อะไรที่ระวังก่อนเนาะค่ะสำหรับเรื่องของเดือนมีนาปีนี้จะเห็นเลยชัดเจนเลยว่าในเรื่องของ ห้องที่คนนั่งเยอะๆชุมคนนั่งเยอะๆมีกดออดกดโหวตอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันดีเบตไปดีเบตมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะมากแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของการที่โยกย้ายแต่ยังไม่ยุบยังไม่ปิด กิจการ รอไปอีกนิดนึงก่อนประเทศรอบด้านของเราจะค่อนข้างอันตรายค่อนข้างไกลแต่ถึงเวลาก็กระทบทั่วโลกอยู่ดียังไงไปยังบอกว่าให้เก็บทอง แล้วก็หยุดเล่นพวกสกุลเงินต่างๆที่เราจับต้องไม่ได้ใช้ทองนะปลอดภัยที่สุดแล้วก็อะไรที่แบบเป็นประเทศที่เกี่ยวข้องกับประเทศมหาอำนาจแลกเงินซะ ในช่วงเดือนมีนาให้ทำก่อนสิ้นเดือน
ผลกระทบจากสงครามยูเครนตอนนี้
ด้วยค่ะแล้วมันจะลามไปมากกว่านี้ ใช่เพราะว่าหนูเคยพูดแล้วว่าเตรียมตัวไว้เพราะมันจะมีสงคราม แล้วก็มาแล้วพอมาแล้วทีนี้เนี่ยเราคิดว่ามันจะจบแค่นั้นมันอาจจะเป็นสงครามแค่แหย่กันเล่น แต่มันไม่เล่นละ มันลามจริง มันลามแบบค่อนข้างที่จะรุนแรง แล้วก็กระทบกับอะไรหลาย ๆ ส่วน แล้วก็แต่ละประเทศคงจะต้องเลือกฝักเลือกฝ่ายให้ดี สิ่งที่เห็นก็คือเรื่องของคนที่จะเสียชีวิต เยอะมาก ๆ ในช่วงเดือน ปลายมีนาเข้าเมษา เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนในวงการเหมือนเดิม อาจจะติดเพราะว่าโควิดด้วย แล้วก็ลองโควิดด้วยหรือเปล่า แล้วก็อายุเยอะ เห็นแน่นอนว่าคน ผู้ใหญ่เสียชีวิต สงครามแค่แหย่กันเล่น แต่มันไม่เล่นละ <laughs> คนที่จะเสียชีวิตเยอะมาก ๆ เป็นคนที่มีชื่อเสียง ผู้ใหญ่เสียชีวิต ไอ้ที่ B B A B 2อะไรเนี่ย มันยังไม่หยุดมันจะมีอีก อะไรที่ระวังก่อนเนาะค่ะสำหรับเรื่องของเดือนมีนาปีนี้จะเห็นเลยชัดเจนเลยว่าในเรื่องของ ห้องที่คนนั่งเยอะๆ ชุมคนนั่งเยอะๆ มีกดออดกดโหวตอะไรอย่างเงี้ย ทะเลาะกันดีเบตไปดีเบตมา ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของการที่ โยกย้าย แต่ยังไม่ยุบยังไม่ปิด ยังไม่ปิดกิจการ รอไปอีกนิดนึงก่อน ประเทศรอบด้านของเราจะค่อนข้างอันตราย ค่อนข้างไกลแต่ถึงเวลาก็กระทบทั่วโลกอยู่ดี ยังไงไปยังบอกว่าให้เก็บทอง แล้วก็หยุดเล่นพวกสกุลเงินต่างๆ ที่เราจับต้องไม่ได้ ใช้ทองนะปลอดภัยที่สุด แล้วก็อะไรที่แบบเป็นประเทศที่เกี่ยวข้องกับประเทศมหาอำนาจ แลกเงินซะ ในช่วงเดือนมีนาให้ทำก่อนสิ้นเดือน
ผลกระทบจากสงครามยูเครนตอนนี้
ด้วยค่ะ แล้วมันจะลามไปมากกว่านี้ ใช่ เพราะว่าหนูเคยพูดแล้วว่าเตรียมตัวไว้ เพราะมันจะมีสงคราม แล้วก็มาแล้ว พอมาแล้วทีนี้เนี่ยเราคิดว่ามันจะจบแค่นั้น มันอาจจะเป็นสงครามแค่แหย่กันเล่น แต่มันไม่เล่นละ <laughs> มันลามจริง มันลามแบบค่อนข้างที่จะรุนแรง แล้วก็กระทบกับอะไรหลาย ๆ ส่วน แล้วก็แต่ละประเทศคงจะต้องเลือกฝักเลือกฝ่ายให้ดี สิ่งที่เห็นก็คือเรื่องของคนที่จะเสียชีวิต เยอะมาก ๆ ในช่วงเดือน ปลายมีนาเข้าเมษา เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนในวงการเหมือนเดิม อาจจะติดเพราะว่าโควิดด้วย แล้วก็ลองโควิดด้วยหรือเปล่า แล้วก็อายุเยอะ เห็นแน่นอนว่าคน ผู้ใหญ่เสียชีวิต